มัสยิดของชนมุสลิม แต่ซีเซียหรือก็เป็นเมืองพุทธ แล้วตึกมัสยิดอย่างนี้มาทำอะไรอยู่ที่นี่ บางทีคงจะมีชนมุสลิมอยู่บ้างในหมู่ชนใต้การปกครองของชาวถังเกิ้นจุ และบางทีเขาอาจจะถือว่าภายในปราสาทนั้นจะเป็นการเหยียบย่ำดูหมิ่นกัน จึงเลยมาสร้างมัสยิดเสียภายนอก พ่อค้าวานิชที่มาจากอินเดียและที่ไกลๆออกไป ก็คงจะได้มาสวดมนต์ไหว้พระ และแสวงหาการพักกายพักใจกัน หลังจากที่ได้เดินทางมาไกลด้วยความลำเค็ญบนเส้นทางสายใหม่ แต่สิ่งที่ทำให้เราประทับใจมากที่สุดก็คือ สิ่งที่เราได้ค้นพบที่ฐานของสถูปด้านตะวันตกเฉียงเหนือ คือหออนุสรณ์สูงประมาณ2 เมตร การผุกร่อนของกระแสลมได้ทำให้ผนังหอพังลง และที่พื้นตลอดจนที่ดินข้างนอกก็เกลื่อนไปด้วยพระเครื่ององค์เล็กๆนับไม่ถ้วน ซึ่งได้ประจุไว้ภายใน พระเครื่องดังกล่าว ได้หล่อเอาไว้เป็นจำนวนมาก และชาวพุทธของฮาราโหโตะ ก็คงจะได้ซื้อหามา แล้วถวายไว้ที่หอ เป็นเครื่องรำลึก ถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เราเก็บพระเอามา2-3 องค์เพื่อเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่ประเทศจีน ที่เหลือก็ปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างที่พบ พอตกตอนบ่าย ลมแรงก็พัดมาทุกวันจากตะวันตก สายของเม็ดทรายที่พรั่งพรู และดูคล้ายลักษณะที่เลื้อยของอสรพิษใหญ่ ตามตำนานที่เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ของราโหโต ชาวมัคคุเทศก์และชาวมองโกลคนอื่นๆไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่จะเข้าไปในกำแพงปราสาท ตลอดเวลาที่พวกเราอยู่ที่นี่ อีกครั้งหนึ่ง ที่ทรายพัดเข้ากระหน่ำกำแพง เสมือนดึงฉากมืดมัว คลุมปราสาทมืด ตามตำนานของฮราโหโตะเสียกระนั้น ลึกเข้าไปในขุนเขา มีหยกอันลึกลับนอนซ่อนเร้นอยู่ เป็นสิ่งที่ชาวจีนยกย่องนับถือด้วยความตะลึงลานกันเสมอมา เชื่อกันว่าหยกแห่งเขาคุนหลุนนั้นทรงอำนาจอันประหลาด ซึ่งอาจจะเป็นเพราะความสดใสแวววาวของมันเพิ่มพูนขึ้นตามอายุกาลก็ได้ ชาวจีนจึงมักจะรักสิ่งที่ทำด้วยหยก เพราะเชื่อว่าหากได้สวมใส่แล้ว ชีวิตจักจีรังอยู่ไม่รู้ตาย ร่างกายไม่เน่าเปื่อย เพื่อที่สักวันหนึ่งวิญญาณจะกลับคืนมา กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่บางพระองค์ทรงชุดหยกยามที่เอาพระศพลงฝัง เครื่องทรงชุดนี้ทำด้วยหินหยกร่วม 2,500 ชิ้น ประกบกันเข้าโดยผูกรัดไว้ด้วยเส้นลวดทองคำ อาภรณ์ที่เลิศล้ำชุดนี้ทำขึ้นเมื่อ 2,000 ปีมาแล้ว แต่เพิ่งจะขุดค้นขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้เอง เราจะเห็นได้ว่าคนในอดีตรักหยกเช่นในปัจจุบัน เส้นทางสายใต้สู่แดนตะวันตกนั้นวิ่งผ่าไปหว่างเขาคุนหลุนและทะเลทรายทะเคลามกัน ขณะนี้คณะสำรวจจีนญี่ปุ่น มุ่งเข้าโอเอซิสแห่งที่ใหญ่ที่สุดบนเส้นทางสายนี้ที่เรียกกันว่าโหตาน เมื่อมาจากตะวันออก ก็ต้องข้ามแม่น้ำยู่หลงขจะ แม่น้ำสองสายจากทิวเขาคุนหลุน ไหลผ่านโหตานคือแม่น้ำยู่หลงขจะในตะวันออก และแม่น้ำคราขจะในตะวันตก แม้ในทุกวันนี้ ก็มักจะเห็นคนมาหาหยกกันอยู่ในท้องน้ำ เขาบอกว่า ถ้ามองเห็นหินก้อนใดที่ดูเปล่งปลั่งกว่าหินอื่น ก็จะพบหยกได้ แต่หยกมันหายก็นับว่ามีโชคแล้ว เราข้ามลำน้ำไปแล้วก็ถึงเมืองโหตาน ครั้งหนึ่งเมืองนี้เคยมีปราสาทใหญ่ซึ่งปกครองทั่วทั้งบ้านเมือง มีความสำคัญในฐานะเป็นแหล่งหยกอันมีค่า และเป็นศูนย์การค้าของการพาณิชย์ระหว่างตะวันออกตะวันตก เราเป็นคณะสำรวจคณะแรกที่ได้เคยมาณที่นี้ จังหวัดโฮตานมีพลเมืองอยู่ 180,000 คน และในจำนวนนี้เป็นชนเผ่าอุ้ยเอ๋อจุเสีย 95% บรรพบุรุษเป็นชนเผ่าเตอร์กิชที่อาศัยอยู่บนที่ราบสูงมองโกเลียน ผู้ชายสวมเครื่องแต่งศีรษะชนิดต่างๆกันหลายอย่าง หญิงก็พันผ้าพันคอสีต่างๆและห้อยต่างหู คนพวกนี้เป็นมุสลิมเป็นคนร่าเริงนิ่งง่าย ตรงกลางเมืองมีตลาดซื้อขายหยกอยู่แห่งหนึ่ง เป็นสถานที่แห่งเดียวที่คนมาขายหยกที่หามาได้
Bo'lmaganda kim nerede tutsa Bo'lmaganda kim deb qo'ysa. Kilosi. Undan boshqa olmaymiz. Manın kilosu 4 koy alımız. Manın kilosu 3 koy alımız. Uşaq taştan pahası aşın.
พระถังซำจั๋ง ผู้เดินทางไปอินเดียในระหว่างศตวรรษที่ 7 เพื่อนำเอาคัมภีร์ในศาสนาพุทธมา ได้มาพักที่นี่ตอนขากลับ ท่านเขียนเอาไว้ว่า บริเวณนี้มีดินดีสำหรับปลูกธัญพืช ผลไม้ก็อุดมสมบูรณ์ ผู้คนก็สวมเสื้อผ้าทำด้วยไหมและฝ้าย เก่งมากในการทอผ้าไหมและถักพรมด้วย ท่านถังซำจั๋งได้บันทึกตำนานเก่าแก่เรื่องหนึ่งไว้ด้วย ในเรื่องที่ผ้าไหมมาถึงที่นี่อย่างไร ในการก่อนนั้น การนำเอาตัวไหมออกจากจีนเป็นสิ่งต้องห้าม แต่กษัตริย์แห่งโหตานก็ประสงค์ที่จะทำผ้าไหมขึ้นในบ้านเมืองของพระองค์เอง จึงขอร้องเจ้าหญิงจีนองค์หนึ่งผู้จะมาเป็นคู่อภิเษกของพระองค์ให้นำรังไหมมาด้วยบ้าง เจ้าหญิงก็ปฏิบัติตามที่ขอร้องไป จึงเอารังไหมซุกซ่อนมาในมงกุฎตอนที่มาเข้าพิธีอภิเษก ไม่มีผู้ใดทราบว่า วัฒนธรรมในการเลี้ยงตัวไหมได้มาถึงเมืองโหตานเมื่อใด แต่ตามตำนานก็ว่า ศิลปะนี้ได้นำเข้ามาจากจีนแต่ยุคต้นๆ มีรูปเก่าแก่มากอยู่รูปหนึ่ง ที่แสดงถึงตำนานเก่าแก่โบราณที่สไตล์นักสำรวจได้พบเมื่อต้นศตวรรษที่ 21 เขาพบมันเข้าที่ซากโบสถ์ทางพุทธศาสนาแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า ต้านต้านอู่ลิเค ทางประมาณ100 กิโลเมตรไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองโหตาน ตรงกลางทะเลทราย ท่านจะเห็นนางพระกำนันผู้หนึ่งกำลังเอามือชี้ไปที่มงกุฎของเจ้าหญิงตรงที่ที่ซ่อนรังไหมเอาไว้ ตั้งแต่สตาได้พบภาพบรรเจิดชิ้นนี้แล้ว ก็ไม่มีผู้ใดได้กลับไปที่ต้านต้านอู่ลิเคอีก เพื่อยืนยันรับรองตำแหน่งที่พบ ตามภาษาอุ้ยเหวยจุนั้น ต้านต้านอู่ลิเคหมายความว่า บ้านงาช้าง หรือบ้านมหาสมบัติงาช้าง หลังจากที่เดินทางมาแล้ว2 วัน เราก็ได้พบซากที่พักเก่าแก่แห่งหนึ่งในทะเลทราย เราได้พบซากที่หลงเหลือของบ่อน้ำเก่าแห่งหนึ่ง พืชทะเลทราย2-3 ต้น และซากบ่อน้ำหลายบ่อที่ทำด้วยอิฐดินดิบ ซาก